สวัสดีครับคุณผู้ชมเว็บ ThaiFranchisecenter นะครับ ถ้าบอกว่าวัฒนธรรมเกาหลีที่ฮิตที่เด่นเนี่ยในส่วนของดนตรีเพลงนี่เขามาแน่นอน นอกเหนือจากนั้นนะครับในเรื่องของอาหารนะครับเกาหลีเนี่ยก็ไม่น้อยหน้าไม่แพ้ใครวันนี้ผมก็มาอยู่ในอีกหนึ่งบูธนะครับเป็นแบรนด์จากเกาหลีใต้นะครับเป็น YUMSEM นะครับ YUMSEM โดยที่ผมอยู่กับทางคุณจองนะครับ Director of Strategic Planning Office นะครับของ yumsen.com นะครับเป็น company ที่มาจากเกาหลีใต้โดยตรง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณจองครับ แล้วก็อยู่กับล่ามนะครับน้องสาวสวยนะครับ มิกะนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณมิกะครับโอเค
ค่ะ
มิกะก็จะช่วยผมแปลภาษาเกาหลีให้เป็นภาษาไทยด้วยครับเขาสตาร์ทธุรกิจในปี 2001 2001 นะครับนี่คือเริ่มต้นทำเลยเป็นร้านเล็กๆ
ใช่ค่ะ
แค่ร้านเดียวนะครับ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็หลังจากนั้นประมาณสัก 5 ปีคือปี 2006 เนี่ย
ใช่
2006 ก็เริ่มที่จะพัฒนารูปแบบในการขยายธุรกิจเป็น Franchise System ละ
2015ใช้ชื่อว่า YUMSEM คิมบับค่ะก็คือใช้เป็นชื่อนี้
ครับ 2020 ก็เริ่มเปิดสาขาที่ไต้หวันแล้วโอเค
เริ่มเปิดที่ไต้หวันใช่ค่ะ
ที่กรุงไทเปด้วยเมืองหลวงของไต้หวันนะครับ เมนูขายดีเมนูหลักของ YUMSEM คิมบับก็แน่นอนก็ต้องคิมบับอยู่แล้ว
แล้วก็นี่ก็จะเป็นแบบมีรามยอนแล้วก็มีเป็นทงคัตสึอันนี้ก็เป็นคิมบับอีกประเภทหนึ่งเหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ
ณ ปัจจุบันตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับของทางยำเซม
มี 100กว่าสาขาค่ะ
100 กว่าสาขานี้เป็นของทางสำนักงานใหญ่กี่สาขาแล้วก็แฟรนไชส์ซี่กี่สาขาครับหมายถึงว่าร้อยกว่าสาขานะ
ค่ะ
ที่ว่าเป็นบริษัทแม่เขาเปิดสาขาตัวเองอ่ะกับเป็นคนมาซื้อแฟรนไชส์อ่ะแบ่งแยกยังไงมีทั้งหมด
อ๋อ
240 กว่าสาขาแล้วโดยที่ 240 สาขาเป็นสาขาของแฟรนไชส์ซี่ ส่วนสำนักงานใหญ่มีประมาณ 3 สาขานะครับที่ดูแล run operate เองรวมถึง
ใช่ค่ะแล้วก็
มีสาขาต่างประเทศที่ overseas ก็คือทางไต้หวัน 1 ประเทศแล้วนะครับคุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปติดต่อทางคุณจองได้นะครับ หรือเข้าทางเว็บไซต์ yumsem.com ก็ได้นะครับ หรือว่าอีเมลเข้าไปหรือว่า Facebook ก็จะมี Facebook อยู่
Facebook ค่ะ
YUMSEM YUMSEM นะครับ หรือว่า
ใช่ค่ะ
YUMSEM คิมบับก็ได้ งั้นก็เรียบร้อยขอบพระคุณนะครับ คุณจองนะครับ แล้วก็คุณมิกะ แล้วก็เดี๋ยวคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูบูธอื่นต่อไปของเกาหลี สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
thaifranchise center เว็บรวมธุรกิจแฟรนไชส์ใหญ่ที่สุดในไทย มีแฟรนไชส์ชั้นนำให้คุณเลือกมากกว่า 600 แบรนด์ มีผู้สนใจลงทุนแฟรนไชส์แล้วกว่า 250,000 คน แฟรนไชส์โซลูชันอันดับหนึ่งของไทย บริการให้คำปรึกษาการสร้างระบบแฟรนไชส์อยากซื้อแฟรนไชส์อยากขายแฟรนไชส์อยากทำเป็นแฟรนไชส์ add ไลน์เลย สนใจโฆษณา 02-101-9187
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ